ไปไหน มาเร็ว ไปละ จะลงหรือยัง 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 โอเค อ่ะ ไป
นี่นะคะ กลับมาแล้ว หลังจากที่ไปทำหมันมา นี่นะคะ ตัดหูด้วยเพราะว่าถ้าตัดหูจะรู้ว่าตัวไหนทำหมันนะคะ แล้วก็ไปหยอดคอมาด้วยเนี่ยหยอดคอมาจะได้ไม่มีเห็บ แล้วก็เอาน้องหงายขึ้นสิ แล้วก็
Sorry, I'm so sorry. นี่นะคะ
ก็นี่นะคะ นี่นะคะ อย่าจับอย่าจับน้องเจ็บเนี่ยค่ะ ไปทำหมันมา นี่นะคะ หมันแมวเขาทำกันแบบนี้นะคะ
มันมีเลือดนิดหนึ่ง
นี่ไงมีเลือดนิดนึงอืม
มันโกลเด้นด้วยนะคะ ให้มันมีสี
เขายาทายาชาไง นี่นะคะทำเสร็จแล้ว สลบสไลด์เลยไปรับไม่ยอมตื่นเลย หูก็เจ็บด้วย
I feel bad for him.
แต่ว่าแต่ว่าเขามี เขามีช่วยเหลือนะคะ ที่ไปไปมันจะมีอีกคลินิกหนึ่งที่เขาช่วยเหลือ เราเสียแค่ยี่สิบ เขาไม่มีแรงซนแล้วค่ะ
He's shy.
ครับ เป็นไงครับ โดนยาสลบมาเป็นไงครับ เป็นไง อ๋อ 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 อ้อนอ้อนอ๋ออ้อนอ๋อ เจ็บเจ็บอ๋อ เจ็บนิดเดียวลูก เดี๋ยวก็หาย อืมโอ้ย อ้อนอืม อืมอืมไม่เป็นไร ไม่เป็นไร กลับบ้านเราแล้ว ไม่เป็นไรแล้ว เขาไม่ได้ทำอะไร เขาแค่ช่วย ช่วย ช่วยไม่ให้เจ้าชู้ไง โดนตัดไปแล้วก็ไม่เจ้าชู้ ฮะ อืม ตัวแสบ เป็นยังไง เจ็บไหม หูโดนเจ็บไหม เจ็บไหม นอนซะ ตื่นขึ้นมาจะได้กินข้าวนะ นี่นะคะ พอฟื้นตัวขึ้นมาก็หิวอีกแล้วนะคะ คุณชาย <laughs> คุณชายหิว บีบตั้งแต่ต้นๆมันเลยลูก พี่ใจดีแกะให้อีกหนึ่งนะซิมบ้า อ๋ออ๋ออ้อนอ้อนอ้อน ไม่ต้องอ้อนเขาก็ให้กิน
No, please. Can you move, please? Can you move?
มานี่มาแม่บีบ
Okay. No, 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 be better. Simba, your tail's all wet. Okay, that's enough because Simba's gonna, yeah.
อืมพอก่อนครึ่งนึงก่อน ซิมบ้าพอก่อนนะ พี่บอกพอก่อน อร่อยไหม
ต้องพอก่อนนะอืมมัน
ทั้งวันเลยเมื่อคืนก็ไม่ได้กินข้าวไม่ใช่เหรอเมื่อคืนอ่ะ
ใช่พ่อหนีเรา
อืมเมื่อคืนก็ไม่อยู่บ้านทั้งวัน
นอนกับพี่ตีนาเหรอครับ นอนกับพี่ตีนาเหรอครับ อื้อหือ โอเคนะคะ
แล้วก็มาอ้อนแม่ นะคะ อ้อนพี่เสร็จแล้วก็มาอ้อนแม่ ก็มานอนหลับคาตัก นอนหลับคาตักเลย คุณชาย คุณชาย นะคะ หลับไป หลับไปแล้วนะคะ ตื่นขึ้นมาแผงฤทธิ์อีกนะคะ ยา ยาออกฤทธิ์ จะไปไหนคะคุณ กระโดดได้หรือยัง หายเจ็บหรือยัง หายเจ็บยังตินายา เพิ่งจะนอนตื่นเมื่อกี้เนี่ย ไม่ต้องมาเข้ากล้องเลยกางเกงสั้นขนาดนั้นอะออกไปจากกล้องเดี๋ยวนี้ อ๋อ คุณนาย เอาเอาเอาขาหล่น ขาหล่น ขาหล่นก็อีเลยเหรอลูก มันมันกระโดดไม่ไหวเลยเหรอ มันต้องซบเลยเหรอ มันหมดยา มันซบเลยเหรอ ฮะ ซิมบะ
ซิมบ้า
ขึ้นไปแล้วนะจ๊ะ โอ้หายเจ็บแล้วเหรอ หายเจ็บแล้วเหรอโอ๊ย